สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมรายการ Amazing เทศบาลครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสำคัญของปวงชนชาวไทย นั่นก็คือวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าโศกให้กับประเทศไทยครั้งใหญ่หลวง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงประชวรเสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นกษัตริย์ที่เป็นที่เคารพรักของทวยราษฎร์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการ ทั้งในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชนทุกหมู่เหล่า ในรัชสมัยของพระองค์ สยามประเทศได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความวัฒนาให้แก่ประเทศชาติเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า การไปรษณีย์ โทรเลข โทรศัพท์ ด้วยพระราชกรณียกิจที่ยังความผาสุกให้เกิดแก่ประชาชน ทวยราษฎร์ทั้งปวงจึงน้อมใจแสดงความจงรักภักดี ด้วยการถวายพระนามว่าพระปิยมหาราช หรือพระพุทธเจ้าหลวง และกำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราพระบรมราชินี ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงปกครองทำนุบำรุงพระราชอาณาจักรให้มั่งคั่งสมบูรณ์ โดยรัฐสมบัติพิทักษ์พสกนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข บำบัดภัยอันตรายทั้งภายในและนอกประเทศ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆ อันก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ ให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ และสามารถธำรงเอกราชได้ตราบจนทุกวันนี้ ช่วงนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจหรือออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในบริเวณรอบๆ เพราะทางสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มความร่มรื่น สบายตาและสดชื่น รวมทั้งซ่อมแซมบริเวณลู่วิ่งและลู่ที่ใช้สำหรับ ปั่นจักรยาน เพื่อความสะดวกสบายปลอดภัยในการออกกำลังกายของทุกๆท่านครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาบ้านเมืองของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีที่พร้อมจะดำเนินการเพื่อประชาชนชาวอุดรธานีทุกท่าน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Guinness World Records รับรองการบันทึกสถิติโลก Largest Thai Dance จังหวัดอุดรธานี จำนวน ห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า คน ในพิธีรำบวงสรวงถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทศบาลนครอุดรธานี จึงขอเชิญชวน ผู้เข้าร่วมรำบวงสรวงในพื้นที่การบันทึกสถิติ ที่มีความประสงค์ขอรับใบประกาศนียบัตรจาก Guinness World Records ติดต่อและชำระค่าธรรมเนียมจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาท ได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์และบริการข้อมูลข่าวสาร ชั้น สอง ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง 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 สาม สอง หก หก